ไกด์พื้นฐานการเล่นและ status ต่างๆ Girls Frontline สอง Exilium เป็นเกมแนว Turn Based Tactical Strategy วางกลยุทธ์ขัดเกลาสมอง เราจะสวมบทบาทเป็นผู้บัญชาการที่คอยควบคุม สั่งการเหล่าหุ่นยนต์สาวที่เรียกกันว่า Doll หรือ T-Doll ครับ บนกระดานในช่องสี่เหลี่ยม ด้วยระบบ Turn Based ผลัดกันเล่น ผลัดกันเดิน เหมือนกับหมากรุก ในด่านที่มีสภาพแวดล้อมกับตัวละครที่แตกต่างกัน ก่อนที่จะ muerchipp รีวิวไปมากกว่านี้ มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวละครของเราก่อนเลยครับ ตัวละครทั้งหมดของเราจะมาอยู่ในนี้ ห้องซ่อมบำรุง มาเริ่มที่ภาพรวมของตัวละคร ตัวละครในเกมนี้จะมีคลาสครับ ไม่ใช่หมายความว่าดูดีมีระดับนะครับ มาเริ่มที่หน่วยป้องกัน มีความสามารถเอาตัวรอดสูง และสามารถมอบ buff ให้กับเพื่อนร่วมทีม แถมยังมีโอกาสโจมตีสวนกลับได้อีกด้วย มีเลือดพลังป้องกัน และค่า Stability หรือค่าความเสถียรที่สูง หน่วยจู่โจม มีความคล่องตัวสูง เดินได้หลายช่อง และมี damage ชุดเดียวที่แรงมากครับ หน่วยสนับสนุนมี skill ที่ช่วยเหลือเพื่อนให้มีโอกาสรอด เพิ่มพลังโจมตี และฮิวเลือดให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ครับ หรือฟื้นฟูค่า Stability แล้วแต่ความสามารถของตัวละครนั้นๆ หน่วยจู่โจม สร้าง damage ที่มีความแม่นยำที่สูง หรือโจมตีเป็นวงกว้าง แล้วแต่ความสามารถของตัวละครนั้นๆ ต่อมา status พื้นฐานของตัวละคร พลังโจมตี เลือด ป้องกัน critical ค่า Stability กดแว่นขยายเพื่อดู status เพิ่มเติม ตรงนี้จะเป็นจุดอ่อนของตัวละคร ซึ่งน้องซูโอมิจะแพ้ทางกระสุนหนักกับธาตุกัดกร่อน ตัวละครของเราจะมีจุดอ่อนอยู่ สอง อย่าง ก็คือจุดอ่อนอาวุธ หรือจุดอ่อนกระสุน กับ Phase Element หรือก็คือแพ้ทางธาตุครับ ในเกมนี้จุดอ่อนสำคัญมากครับ แต่ผมจะเอาไปพูดในช่วงโหมด combat นะครับ ต่อมา stat พื้นฐานมี เอ ที เค Flat Def Flat เอช พี Flat แล้วก็ค่า Stability ครับ ผมขออธิบายเรื่องนี้ก่อนนะครับ Stability อันนี้สำคัญมากเลยครับ เป็นหนึ่งใน key หลักของเกม มันคือค่าทนทานหรือค่าความเสถียร เป็นรูปโล่ที่มีจำนวนเลขอยู่ข้างๆ ในเกมจะเรียกว่า Stability Index เมื่อความเสถียรเหลือศูนย์ตัวนั้นจะอยู่ในสภาพ Stability Break โดนทำลายความเสถียรจะไม่ได้รับผลลด damage ของที่กำบัง จนกว่าค่าความเสถียรจะมีมากกว่าศูนย์ต่อมาครับผม Critical Crit Damage Stat เอ ที เค Def เอช พี ที่เป็นแบบเปอร์เซ็นต์ ความคล่องตัวก็คือจำนวนช่องที่ตัวละครนั้นสามารถเดินได้ครับ แล้วก็ Stability Damage Reduction เมื่อตัวละครหลบอยู่หลังที่กำบัง จะลด damage ที่ได้รับเป็นเปอร์เซ็นต์ ถ้า Stability มีมากกว่าศูนย์จะลด damage สูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ แต่มันแล้วแต่ที่กำบังด้วยนะ ผมขอพูดสักหน่อยนะครับ นี่เป็นอย่างหนึ่งเลยที่ทำให้ผมชอบเกมนี้ ในรายละเอียด stat พวกโจมตี ป้องกัน เลือด เพื่อนๆจะเห็นว่าพลังโจมตีของน้องซูมิอยู่ที่ หนึ่ง พันแปดร้อย เมื่อกดเข้าไปดู จะบอกที่มาของพลังโจมตีโดยรวมครับ จากพลังโจมตีตั้งต้นของตัวละคร จากปืนที่ใส่อยู่ นับแยกให้แม้กระทั่งของแต่งปืนด้วยนะครับ ดีมากเลย มาต่อกันที่สกิลครับ สกิลของตัวละครจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ย้ำว่าส่วนใหญ่ สกิลที่ หนึ่ง จะเป็นการโจมตีธรรมดา สกิลที่ สี่ เป็นสกิล ultimate หรือก็คือท่าไม้ตาย สกิลที่ ห้า เป็น passive skill หรือสกิลติดตัว แล้วบางสกิลจำเป็นต้องใช้ค่า Confectance หรือแต้มสกิลครับ ถ้าอยู่ในด่านมันจะอยู่บนหลอดเลือดของตัวละครเราครับ กดเข้าไปที่สกิลเพื่อดูรายละเอียด อันนี้สำคัญมากนะครับ มันจะทำให้เพื่อนๆรู้การทำงานของสกิลทั้งหมดเลยครับ ตรงใต้ชื่อของสกิล มันคือประเภทของสกิลครับ ที่มีผลต่อการใช้ความสามารถพิเศษของอาวุธ หรือสกิลต่างๆ ขอยกตัวอย่างในกรณีนี้ครับ ผมใส่ของแต่งปืนให้น้องซูมิ โดยใช้เซต Damage Reduction Support เมื่อใช้สกิลป้องกันเพื่อนร่วมทีมจะได้รับ buff Area Defense แล้วถ้าผมใช้สกิล ulti ของน้องที่จะให้ทั้งโล่และ Defense Up เพื่อนๆคิดว่าเอฟเฟกต์สกิลของแต่งปืนจะทำงานไหมครับ คำตอบคือไม่ครับ เพราะอะไรให้มาดูที่คำพวกนี้ครับ ที่ใต้ชื่อของสกิล เป็นประเภท Ultimate Healing Tile หรือกระเบื้อง ก็คือช่องสี่เหลี่ยมที่ตัวละครเรายืนอยู่นั่นแหละครับ มันไม่มีคำว่า Defense เลยครับ ถ้ายังไม่เห็นภาพ ลองมา test กับน้องกอซ่ากดสกิลที่ สาม อ้าว ขึ้นแล้วครับ เพราะว่าสกิลที่ สาม ของน้องกอซ่าเป็นประเภท Active Buff Defense Stability Regen สรุปก็คือ ถ้าใช้สกิลไหนแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ดูว่ามันตรงกับประเภทสกิลหรือเปล่า ถึงแม้ว่ารายละเอียดของสกิลจะให้เกี่ยวกับการป้องกัน แต่ถ้าประเภทของสกิลมันไม่ตรงกัน เอฟเฟกต์ของเซตมันก็ไม่เกิดครับ ต่อมาตรงนี้จะบอกประเภทของ damage กระสุนขนาดเบา ธาตุน้ำแข็ง จำนวนลดค่า stability ของศัตรู ระยะการใช้สกิลว่าไกลถึงกี่ช่อง บอกเวลา cooldown สกิล จำนวนที่ต้องใช้ค่า Confectance หรือก็คือแต้มสกิลครับ ต่อมาเสริมศักยภาพจะเรียกว่าปลด C ปลดดาว ปลดขั้นก็ได้ครับ แล้วแต่เลย โดยใช้เศษตัวละคร แล้วหาเศษนี้ได้จากการเปิดกาชา ได้ตัวละครซ้ำ ต่อมา Neural Helix คือการปลด node เพื่อเพิ่มความสามารถ จะได้ทั้ง stat ได้ key ประจำตัว ได้ key ทั่วไป key ประจำตัวไม่สามารถใช้กับตัวละครอื่นได้ key ทั่วไปสามารถใส่ให้กับตัวละครอื่นได้ แต่ต้องใส่ให้ตรงกับหน่วยด้วยนะครับ แล้วการเปิดทุกๆสอง node จะได้ stat ตามนี้เลยครับ ต่อมาเรื่องอาวุธ ถ้าเป็นอาวุธทองหรือ เอส เอส อาร์ จะเพิ่ม stat ให้อีกหนึ่งอย่างตรงนี้ครับ แล้วอาวุธระดับสูงจะมีความสามารถเฉพาะของอาวุธกับความสามารถพิเศษ แล้วถ้าเราใส่อาวุธประจำตัวตรงกับตัวละครจะได้รับ buff ประจำตัว มันจะขึ้นแสงสีทองตรงนี้ครับ อัพเลเวลได้เหมือนกับตัวละคร ซึ่งจะขึ้นอยู่กับเลเวลผู้บัญชาการเหมือนกันครับ ปลดได้ถึง หก ขั้น โดยการใช้อาวุธซ้ำ ใส่ skin ได้ แม้กระทั่งของแต่งปืน โอ้โห ต่อมาของแต่งปืน ในการเสริมแกร่งของแต่งปืน จะใช้ของแต่งปืนเหมือนกันครับ เอามาเพื่อเพิ่มหลอดตรงนี้ให้เต็ม ถ้าไม่เต็มจะไม่สามารถ calibrate ได้ แล้วการเสริมแกร่งแต่ละครั้ง จะสุ่มเพิ่มค่า status ครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมอยากได้ค่า Attack Percent เยอะๆ แต่ดวงดันไม่ดี ได้ เอช พี เกือบสุดหลอด แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ ว่าจะต้องกลับไปฟาร์มใหม่ เพราะเราสามารถ calibrate จนกว่าจะพอใจได้เลยครับ แต่ถ้ามันแย่กว่าเดิม ก็กดคืนสภาพกลับไปที่ค่าเดิม Move on เป็นวงกลม เพิ่มเติมคือไม่คืนของอัพให้นะครับ แล้วของปืนแต่ละอย่างจะได้ status แบบสุ่ม มีโอกาสได้โจมตี โจมตีเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน ป้องกันเปอร์เซ็นต์ เลือด เลือดเปอร์เซ็นต์ crit rate ยกเว้น crit damage นะครับ ที่จะอยู่ในส่วนปากกระบอกปืนเท่านั้น เซตเอฟเฟกของแต่งปืน ต้องใส่ให้ครบ สาม เซต ถึงจะเกิดผล หาได้จากโหมดศึกเสบียง ด่านศึกษาวิจัย ก็ลงฟาร์ม ให้เลือกประเภทปืนที่จะใส่กับเอฟเฟกที่ต้องการก่อนลงด้วยนะครับ ต่อมาผมจะอธิบายเอฟเฟกของแต่ละอันแบบคร่าวๆให้ฟังนะครับ Ultimate Pursuit เมื่อใช้ skill ประเภทท่าไม้ตาย หรือ Ultimate จะเพิ่ม damage การรักษาและโล่ขึ้นให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เก็บ stat ได้ถึง สี่ กลยุทธ์ สอง ต่อ เมื่อศัตรูไม่อยู่ใกล้กับที่กำบัง จะเพิ่ม damage ให้กับเป้าหมายนั้น สิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าศัตรูอยู่ใกล้กับที่กำบัง จะเพิ่มความเสียหายวงกว้างหรือ เอ โอ อี สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ Phase Attack เพิ่ม damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีศัตรูที่ติด debuff ธาตุอะไรก็ได้ครับ งงไหมครับ เดี๋ยว test ให้ดูครับ ผมจะใช้น้องลอตต้าแปะ debuff ธาตุน้ำแข็ง แล้วเอาตัวละครที่ใส่เซต Phase Attack มาโจมตีครับ มันจะขึ้น trigger ตรงนี้ Phase Reason เมื่อใช้ skill active ตรงกับจุดอ่อนธาตุหรือกระสุนของศัตรู มันจะขึ้นว่าการยับยั้งบนนี้ครับ จะได้รับ buff Phase Boost ก่อนจะโจมตีให้หนึ่ง turn และเพิ่ม damage ให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ Emergency Repair เมื่อฟื้นฟูเลือดให้เพื่อนในทีม โดยใช้ skill active จะเพิ่มค่าความเสถียรให้ สอง หน่วย ใช้ได้ หนึ่ง ครั้งต่อ turn เดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับ ผมจะใส่เซตนี้ให้น้องทั้งสองคน กดใช้ skill heal จะเห็นว่าติด trigger ทั้ง สอง ตัวเลยครับ ดีเหมือนกันนะเนี่ย Damage Reduction Support เมื่อใช้ skill ประเภทป้องกัน จะมอบ buff Area Defense กัน damage ประเภท เอ โอ อี ให้เพื่อนร่วมทีม สอง turn Ammo Boost เมื่อสร้างความเสียหายกายภาพ จะเพิ่ม damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่เหลือก็คือเพิ่ม damage ตามธาตุครับ แค่นั้นแหละ มาดูที่ระบบ combat กันเลยครับ นี่ก็คือ หน้าตาหน้าต่างในระบบการต่อสู้ ก่อนจะเริ่ม เราต้องเลือกตัวละครลงสนาม ลงตรงไหนก็ได้ครับ ในช่องสีฟ้า อย่างน้อยหนึ่งตัวขึ้นไป สูงสุดที่ สี่ ตัว แต่บางโหมดก็สามารถใส่ได้มากกว่านั้น ตรงนี้เราสามารถยืมตัวละครของเพื่อนมาใช้ได้หนึ่งตัวครับ และนี่คืออีกอย่างหนึ่งเลย ที่ผมชอบเกมนี้มากครับ อีกแล้วกดเลือกมาหนึ่งตัว มาตรงนี้ครับ จะโชว์ค่า status ของตัวละคร ที่เห็นก็จะมีเลเวล พลังต่อสู้ทั้งหมด Stability เอช พี จุดอ่อนของตัวละคร status การต่อสู้ รายละเอียด skill เอฟเฟกต์ของปืน ที่ใช้อยู่ตอนนี้ และก็ key ยังไม่หมด ลองกดไปที่ศัตรูครับ มีเหมือนกัน แถม status มันอัปเดตด้วยนะครับ เป็นยังไง มากดเริ่มเกม จะเห็นว่าตรงช่องนี้จะโชว์ buff หรือ debuff ที่ตัวละครได้รับมา แล้วตัวอักษรที่เป็นสีทองแบบนี้ก็คือค่าที่บวก เพิ่มมาจาก buff หรือเอฟเฟกต์อื่นๆครับ ต่อมา cover หรือที่กำบัง มีหลายแบบหลายประเภท แตกต่างกันในแต่ละด่าน ตัวละครของเราและศัตรูสามารถหลบในที่กำบังได้ ที่ช่วยลด damage ได้เยอะมาก ถ้าหลบถูกด้านนะครับ เพราะที่กำบังมันมีทิศทาง ถ้าโจมตีหลบเลี่ยงที่กำบัง หรือวิ่งเข้าไปยิงข้างๆ ศัตรูจะโดน damage เต็มๆเลยครับ หรือถ้าศัตรูค่าความเสถียรเหลือศูนย์ก็ไม่สามารถใช้ที่กำบังลด damage ได้ เพื่อนๆก็กดที่กำบังเพื่อดูรายละเอียดได้นะครับ ว่าลด damage ให้กี่เปอร์เซ็นต์ กระโดดข้ามได้ไหม หรือมีความทนทานเท่าไหร่ กลับมาต่อที่การต่อสู้ เมื่อกดเริ่มในหนึ่งตา เราเลือกได้เลยว่า อยากให้ใครเริ่ม turn ก่อน ผมขอเลือกน้องสุมินะครับ จะเห็นว่ามีกรอบสีขาวขึ้นมา มันคือระยะทางในการเดินครับ ซึ่งน้องสุมิเดินได้ หก ช่อง หรือกดที่ skill ก็จะแสดงระยะการโจมตี ตัวละครในหนึ่ง turn ทำอะไรได้บ้าง ส่วนใหญ่จะเดินได้หนึ่งครั้ง โจมตีหนึ่งครั้ง แต่ถ้าโจมตีก่อนก็ถือว่าจบ turn เลยครับ ไม่สามารถเดินได้ แต่บางตัวละครจะมี skill หรือเอฟเฟกต์เรียกว่า Extra Action Extra Command Extra Movement ก็คือได้ turn อีกรอบ หรือเดินได้อีกครั้งครับ แล้วเมื่อคลิกที่ศัตรูเราจะเห็นว่ามันเปรียบเทียบความเสียหายคร่าวๆไว้แล้ว ว่าศัตรูเสียเลือดเท่าไหร่ โอกาสติดคริกี่เปอร์เซ็นต์ ลด damage จากกำบังเท่าไหร่ มีใครช่วยยิงไหม เกิดเอฟเฟกต์หรือ trigger อะไรบ้าง แล้วศัตรูแต่ละตัวจะมีจุดอ่อนอยู่บนนี้ครับ ถ้าเราเลือก skill ตรงกับจุดอ่อนของศัตรู มันจะกระพริบ มีอักษรขึ้นว่ายับยั้ง แล้วเมื่อใช้ skill ใส่ศัตรูจะลดค่าความเสถียรหรือ stability ของศัตรูมากเลยครับ แล้วจะทำให้เราสร้างความเสียหายได้แรงขึ้น เมื่อค่าความเสถียรของศัตรู ต่ำกว่าศูนย์ แล้วที่เห็นเส้นกระพริบแบบนี้ก็คือเราอยู่ในระยะของศัตรูแล้วครับ เอาล่ะครับ คิดว่าน่าจะครบ พอเข้าใจที่จะเล่นเกมได้แล้วครับ แต่ถ้ายังไม่เข้าใจก็พิมพ์มาที่ใต้คลิปได้เลยครับ ไม่ผมก็เพื่อนๆที่เขาเก่งๆ จะมาช่วยกันตอบ หรือดูข้อมูลของช่องอื่นควบคู่ไปด้วยก็ดีครับ แล้วถ้าผมให้ข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดตกหล่นตรงไหนไปบ้าง ก็บอกกันได้นะครับ แชร์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน เหมือนเดิมครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ